ติมเกล็ดหิมะ
มากินไอติมเด้อพี่น้อง ติมเกล็ดหิมะ
ไอติมเกล็ดหิมะสตรอเบอรี่ครับ
อืม
คนขายกันบอกเงินบอกขายแล้วอยู่ในบ้านนี่แหละ
อืม แถวๆนี่แหละเนี่ย
อ่า หาแล้วบ่ อีบ่ดิ
เหลือจักถ้วยอะ ถ้วยจักบาทเนี่ย
เดี๋ยวยี่สิบ
อ๋อคือเอาถ้วยหน่อยลง
เอาถ้วยนี่แล้วดิอันนี้ถ้วยทิพบาทดิ
ไหน
นี่
บ่ อ๋อ เมื่อวานนี่ถ้วยสิบบาทเนี่ย
บ้านยี่สิบ
ยี่สิบ
อืมนี่
สีชมพูนี่ก็มันถ้วยหน่อยด้วยล่ะเมื่อวานนี่
อยากกินสตรอเบอรี่เลยบ่มีเลย สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ของหมักอีหมอนหมดแล้ว
มันอร่อยดีอ่ะมันเปรี้ยวอมหวาน
อืม อืม เหลืออะไรหรอ
นมชมพู่
นมชมพู ทีหลังก็เอาอันเขากินดีๆมา
เอามา สามก้อน
เออเอามาหลายกว่าหมูทีหลัง
สามสี่ห้าแล้ว
จะขึ้นโค้งก่อนไอ้ตัวกลางอ่ะ
เหลืออีกสามเหลือไอ้โอ๊กไอ้มอนเขา
อืม
เออเขาใส่
อร่อยอร่อยมาพี่น้อง กินน้ำกัน
ใส่เดียว
ไอศครีมไอศครีม